ด้วยการแชร์ ส่ำนี้ละเนาะ บ่เห็นเลยว่าผู้ใด ว่ากล้องฉันหาย วานวางไว้นี่มื้อวาน จอยจอย จะเหมือนนอนน้องจอย ผู้ใดขึ้นอยู่ช่วงนี้ใคร ไปบ่มื้อนี้ ไปบ่ หวานบ่ร้อนดอกมื้อนี้ มันไม่ร้อนหรอกค่ะ ไม่ร้อน คุณสุพรรณ สิงหาอาจกำลัง มาซอย บ่ จักแม่นเด้ อันคักเนาะ เกิดมาก็พอแต่สมหวัง คุณอดลค่ะ หมูหยอง คุณลำพูนค่ะ ของบ่เป็น นั่งถ่าตอบคอมเมนต์ จังซั่นจังซี่ ใส่ จะถิ่มไว้นี่ล่ะค่ะ บ่มีคนเข้ามา เปิดถิ่มไว้นี่ล่ะ หามี คันแต่เช้าจะฮอดงาน ขากล้องฉันหาย วานวางไว้นี่มื้อวาน แฟนว่าจั่งใด บ่มีอะไรทุกคน แต่ห้องนอน <laughs> บ่ไป คนล่าฝัน ชมบ้านเฮา ชมบ้านเฮาค่ะ มากะพ้อแต่ชมบ้านเฮา เห็นเฟซบุ๊กกันบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขากล้องก็เสีย แต่ผู้ใดถือไปบ่เห็น พ่อบ่ไปใส่ลูก มาพ้อพ่อวอเฉยๆ ค่ะ จังซั่นจังซี่ ใส่ อ้อ แต่ว่าจ่มหาไผมาแล้วเด้ ไม่เห็นขากล้องเลยค่ะ อันคักเนาะ เกิดมาก็พ้อแต่สมหวัง พบกันบ่ได้เศร้า กันแต่เช้ากันฮอด เพียงว่าทันน้อง กะนั้นจังซั่นจังซี่ ขากล้องก็เสีย แต่ผู้ใดถือไปบ่เห็น ดีค่ะ ใส่กันเบิดน้อ ใส่กันเบิดน้อ ร้อนอากาศ ใส่กันเบิดน้อ บ่ถืกก็ขอโทษเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อทุกๆ คนค่ะ ต้มกัน จอย จอย จะเหมือนน้องจอย ผู้ใดขึ้นอยู่ช่วงนี้ใคร ขากล้องเสีย น้องดาว มีพร้อมด้วยการแชร์ ส่ำนี้ละเนาะ หาตัวมาตั้งก่อน